สวัสดีนะครับเช้าวันเสาร์ที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับมาเราฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับตลาดนัดโคกระบือ หนองแกชมพูบดมอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ หกหมื่นกว่าสันครับสูงร้อยห้าสิบบวก หกสิบห้าสันนะ เมื่อนี้มีควายสาวใหญ่งามๆนะครับเล็บสวยๆนะ
หัวแม่ไหม
สาวแม่สาวครับ
แม่ครับ
แม่สาวค่าเจ้าบาทนะครับแบบนี้
สี่หมื่นเจ็ดครับ
สี่หมื่นเจ็ดพันนะครับ นะครับสูงร้อยสี่สิบกิโลกรัมครับ ประมาณร้อยสี่สิบครับหางสวยนะครับ ครับ เล็บสวยอยู่นะครับสวาบแคบดีนะครับ ลูกตัวไหนนะครับนี่
ลูกโตเจริญ
อยู่สายเก่าเจริญนะครับ
แม่มันสูงกว่าห้าสิบสาม
แม่สูงร้อยห้าสิบสามสายเก่าเจริญนะครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
แปดเก้า
แปดเก้า
สี่สี่สี่
สี่สี่สี่
สามสาม
สามสามสนใจโทรมาสอบถามนะครับ กระดานหลังประมาณสี่สิบเซนครับ กระดานหลังใหญ่เด้นะ สามสิบห้าสี่สิบนะสามห้าสี่สิบเนี่ย ใหญ่ มีอ้วนแม่ใหญ่ๆแม่หมันนึงนะครับ มูล่า ร้อยเจ็ดสิบนะครับเพียงหัวแอดมินพอดีนะ ร้อยหกสิบเจ็ดสิบนะ นะครับออกมูล่านะครับ ดำผิวเข้มนะ มูล่าเข้มๆเป็นต่อราคากันเลย นะครับขนหางหน่อยใหญ่ นั่งต่อราคากันเนี่ย <laughs> สาวใหญ่นะครับ ตัวผู้ป่ะครับ ตัวผู้พ่อพันธุ์ ร้อย สี่สิบห้าบวกนะครับ ราคาจะบาทนะครับ
สี่หมื่นห้า
สี่หมื่นห้าพันลูกสายใดนะครับ อ่าลูกสายเบิ่มนี่ครับ รถออกรถออก รถติดนะครับรถหลายนะครับ ว่ายหลายนะครับคนก็หลายครับ เอาไข่บิดนิดหน่อยนะครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ไหนนะครับ ศูนย์เก้าเก้า
ศูนย์สี่ศูนย์
ศูนย์สี่ศูนย์
หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง
หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งสนใจเข้ามาสอบถามนะ เป็นลูกสายเบอร์ สาวฟันแท้หนึ่งคู่ ร้อย ห้าสิบอยู่ <laughs> แม่สาว ร้อยสี่สิบห้าบวกร้อยห้าสิบ สูงหลายไปไหนนะครับเนี่ย ร้อยสี่สิบแปดสิบเก้านะเอาฟันแท้หนึ่งคู่นะสาวนะครับหนาสวยๆหวานๆนะ เปิดราคาหลายไปไหนนะครับ เจ็ดหมื่นเก้าพันครับถ้าเป็นลูกสายใดนะครับ อ่าลูกสาวเพิ่มให้หน่อยนะครับ ข้อสามอ่องอยู่นะครับนะครับ นี่นะครับ เจ็ดสิบเก้า เรียบงามอยู่นะครับ ฟันแท้หนึ่งคู่นะครับข้อผสม นะครับ สวาบแคบดีนะครับ หางเสมอเข้านะครับ
ผสมได้สามมือแล้ว
เพิ่งเพิ่งจะผสมครับสาวฟันแท้หนึ่งคู่ท้องแรก ครับ เอาไปรุ่นแล้วนะครับ ผสมมาแล้ว
ผสมได้สามมือ
สามหมื่นนะครับ ผสมตัวไหนมาหน่อย
ผสมเพชรสยาม
เพชรสยามมากนะครับ สนใจที่ต่อได้เบอร์ไหนนะครับ
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
สามเก้าสี่
สามเก้าสี่
เก้าสามสามห้า
เก้าสามสามห้าสนใจต้องมาสอบถามเรื่อง สายงาน นะครับร้อยสี่สิบแปด นะครับ ถ่ายสวยนะครับเชิงการสวยอยู่นะครับ พอพันธุ์หน่อยครับใหญ่ๆขายใหญ่ๆ พอพันธุ์สายเดินสนามสายยางสนาม เขาเปิดเขาใหญ่เขายาวนะครับสวาบแคบดีนะครับ เอ่อทัดมาล่ากับมีนะครับทัดมาล่ากับมีสองดอกความนะครับ ทัดมาล่าครบสองหูนะครับ พ่อพันธุ์ นะครับ พ่อพันธุ์นะครับ ค่าเจ้าบาทนะครับแบบนี้ หนึ่งแสนสองหมื่นบาทนะครับ ขวัญทัดมาล่าสองดอกนะครับหูซ้ายหูขวาแล้วก็ครับ สองทางสองดอกนะครับ ครบขาใหญ่ขาใหญ่ ขาใหญ่นี่ดีนะ แสนสองเป็นลูกสายแดงนะครับ ลูกฝ่าประท่านนะครับ สายเบิ่ม นะครับ นะครับไข่รอไข่ตรงดีนะครับสูงร้อย ห้า ร้อยห้าสิบบวกร้อยห้าสิบเลย ร้อยห้าสิบสองนะครับ ครับพี่น้องครับหน้าเขาใหญ่หรือนะครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์แปดศูนย์ครับ
ศูนย์แปดศูนย์
เจ็ดห้าเจ็ด
เจ็ดห้าเจ็ด
เจ็ดเก้าสามเจ็ดครับ
เจ็ดเก้าสามเจ็ดสนใจที่มาจากไหนครับ นะครับเล็บกลมเล็บสวยนะครับขาใหญ่นะครับสายยางสนามทอดเนินลุ่ง เป็นควายทองปรากฏนะครับอ่างลึกๆนะครับ อ่างลึกๆนะครับหางใหญ่นะครับ แต่ว่าใครรอใครใหญ่ใครเง่านะครับใครใหญ่ใครเง่าใครรอนะครับ หน้าเขาบักใหญ่มัน หน้ากด นะครับเครื่องเพชรก็สวยนะครับเครื่องเพชรสวยนะครับ มื้อนี้ ไปย่างเลาะนะครับนี่ก็เจ้ากำลังซื้อ นุ่มหน่อยๆครับ รถยังติดอยู่พี่น้องรถติดอยู่ สามสี่กิโลเมื่อเช้านะครับ เข่าพันได้นะครับ ครับ โคกระบือแน่นนี่ลีมื้อนี้นะครับ นะครับ สาวหน่อยเออพอพัน สูงร้อยสามสิบห้าแล้วมั้งพอพันหน่อยๆกำลังต่อราคากันอยู่ เป็นไง นะ
บ่ครับบ่ได้ขายกินหยังเลย เอาสิเริ่มไปเรียกห้ามหมดครับ
รอได้ไหม
ลูกตัวสอง
นะ
แม่นรอด้วยล่ะ
เปิดมาสามหมื่นหนึ่งนะ
ก็เบิ่งพอมันเนี่ยที่คุณลำมันคุยลำ
อ่ะท่านี้ก็ งามๆกับพ่อมีอยู่นะครับ มาพอเห็นคนขายนะครับ เมื่อนี้ขายดีอยู่นะครับเนี่ยแต่พ่นสีนะร้อยใหญ่ๆก็ได้พ่นสีกันหลายอยู่นะครับ สามหมื่นสี่หมื่นได้พ่นนะครับร้อยสามหมื่นสี่หมื่นได้พ่นสีกันนะครับ เมื่อนี้นะครับร้อยใหญ่กับนะครับขายดีนะครับ ครับ พอพันรอๆกับนี่ครับนุ่มหน่อยไข่ตรงไข่สองหน่วยนะครับ เวียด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 ให้เศร้าสาม จบไปแล้ว สามพัน นุ่มหน่อยนะครับซาวสามนะครับไปเที่ยวเวียดนามนะครับ สองหมื่นสามพันครับสูงร้อยสามห้าร้อยสามสิบร้อยสามห้านะครับ อนาคตพอพันล้อ เรียบงามนะครับ สวาบแคบดีอ้างดีนะครับ ครับแต่ขายซาวสามเวียดนามซื้อ ตัวผู้ร้อยห้าหกหมื่นก็ได้ขายนะครับวันนี้ครับ ร้อยใหญ่เกิดอยู่นะครับวันนี้ครับนะครับ โอ้นะครับ ตัวที่สิบหกนะครับ พี่น้องครับ ร้อยนี่ได้ขายหมื่นเก้านะครับสูงร้อยยี่สิบห้าบวกร้อยสามสิบนะครับ ครับแยกกับแมน <laughs> แยกกับแมนครับ สิบเก้านะครับมีเนื้อมีหนังนี่นะครับ บรรยากาศคึกคักนะครับวันนี้ครับ นะผู้ชมหลายนะครับ กระบือก็หลายนะครับรถติดอยู่ข้างนอกก็หลายนะครับ เขามานะครับ ได้ขายก็หลายนะครับวันนี้ครับ เวียดนามซื้อดีแต่ว่าราคาก็ยังอ่อนๆอยู่นะครับ ราคาอ่อนๆอยู่นะครับ ร้อยใหญ่ก็ได้ขายออกนะครับนัดนี้ร้อยใหญ่ขายออกแล้วนะครับ ทีมเวียดนามมุกดาหารนะครับ ตัวที่ห้าสิบสองแล้วนะครับ ครับวันนี้เริ่มซื้อความความหาซิปแล้วนะครับ ครับ ซื้อความรักหาซิปแล้วนะครับวันนี้นะครับ อ่าวันที่เสาร์ที่หกนะครับ ทีมงานนะครับมุกดาหารนะครับ ครับซื้อหลายขึ้นแล้วนะครับ
ใส่มานะ
แม่สูงสูงสูงร้อยสามหานะครับ แม่แยกลูกท้องว่างนะครับผอมๆนะครับ สิบเจ็ดห้าร้อย นะครับ สิบเจ็ดครับ ครับ หมื่นเจ็ดห้าร้อยนะควายผอมนะครับ ควายผอม